โอ้ ต้นจักรพรรดิ ขึ้นแล้ว ใบสวยจังเลย สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้จะพาเพื่อนๆมารีวิวต้นจักรพรรดิที่เรา ได้ลงดินเอาไว้ ลงดินเอาไว้ในวันนั้นมันขึ้นมาแล้ว นี่ค่ะ ต้นจักรพรรดิ ที่เขามาปลูกในมือนั้นค่ะ โอ้มันเป็นจั่งซี้ติใบของเขา บ่เคยเห็นจักเทื่อเด้ค่ะนี่ เพิ่งรู้ ว่าใบเขาที่เป็นลักษณะนี้ ดึงหญ้าให้เขาหน่อย ต้นจักรพรรดิ เขาลงไว้สองหมองค่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งอีกหมองหนึ่งมันจะเป็นยังไง นี่เป็นหมองที่สอง หมองที่สอง โอ้ สวย จักรพรรดิ ใบของเขามันจะเป็นขอบสีขาวๆ แล้วไอ้ที่ใบที่ ที่ขึ้นมาแบบนี้เด้ค่ะ มันหมายความว่าไง แสดงว่าเขา เขามีหลายแบบติ มีหลายแบบหลายลักษณะติ แบบบ่ด่างก็มีบ่ค่ะ หรือจะเป็น เพราะว่าเขาสั่งซื้อหัวเนาะ หรือเขาสิเอาหัวแนวอื่นมาปน ก็บ่รู้คือกันเนาะค่ะเนาะ มันค่อยศึกษาไป ถ้าเขาสิว่าเขาเจ้าเอา หัวอื่นมาปนขาย มันก็เบิ่งกันในแง่ร้ายโพดเนาะ เราดูกันยาวๆไปก่อน มันสิเป็นจั่งใด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า สี่ห้าต้นนี่เป็น เป็นแปลกๆ เป็นบ่ด่างคือเขา มันเป็นยังไง เดี๋ยวก็ดูกันไปยาวๆ ลักษณะของต้นจักรพรรดิ ก็ให้เพื่อนดูประมาณนี้ค่ะ ดูแล้วลักษณะต้นของเขาเป็นแบบนี้ เดี๋ยวเราไว้ดูกันยาวๆค่ะว่าต้นเขาจะเป็นยังไง จะมาอัปเดตให้เพื่อนๆดู ตอนนี้จบลงเพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ